พลเนี่ยไม่เคยทำหน้าที่สามีเลยต่างหากพอยิ่งได้ยินแบบนั้นพลก็ยิ่งน้ำตาไหลงั้นก็แสดงว่าผมผิดเองใช่ไหมแม่แล้วคนเป็นพ่อก็รีบหันมาสอนพลใช่แกผิดพลแกผิดตั้งแต่ที่แกคิดว่าการแต่งงานคือการได้ไม่ใช่การให้แล้วแล้วพัดก็หันมาวางมือบนบ่าของพลแกจำไว้นะพลคนสองคนอยู่กันได้ก็เพราะว่าความรักและความเอาใจใส่และซึ่งแกก็ไม่มีเลยใครเขาจะไปอยู่กับแกได้ล่ะพอทุกคนอธิบายทุกอย่างพลก็เริ่มเข้าใจว่าตัวเองนั่นแหละที่เป็นคนผิดผมเข้าใจแล้วครับชีวิตคู่ของผมที่มันพังมันก็เพราะว่าตัวผมนี่แหละแล้วทั้งสามคนก็หันมามองพลและชีวิตคู่ของพลก็ไปต่อไม่ได้ก็ต้องกลับมาอยู่กับพ่อแม่ส่วนพัดพี่ชายก็เอาความรักและความใส่ใจพี่ชิดใจหนูพิมพ์จนได้และจากคุณหนูที่ไม่เคยอยากทำอะไรวันนี้กลับมาชงกาแฟให้พัดและก็มาช่วยพัดทำงานแล้วทั้งสองคนก็รักกันอย่างมีความสุขความรักอยู่ได้ด้วยการให้ชีวิตคู่อยู่ได้ด้วยความรับผิดชอบแต่งงานพร้อมกันแต่ชะตาจะต่างกันเพราะนิสัยตัวเองและชีวิตคู่จะอยู่ได้นานและราบรื่นก็มาจากการช่วยเหลือและเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน